การที่อเมริกาเข้ามามีส่วนร่วมในสถานการณ์นี้เนี่ยมันทำให้ความตึงเครียดเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่ดีครับอย่าไปคิดว่าราคาน้ำมันจะขึ้นแรงถึงขึ้นก็ขึ้นได้แค่ราคาแต่ demand ไม่มาความกังวลด้านเศรษฐกิจยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมประเมินสถานการณ์ตะวันออกกลางเนี่ยถ้าถามว่าตอนนี้อะไรเป็นอันดับสูงสุดที่ผมกังวลในระดับโลกนะครับในระดับโลกไม่ใช่ของไทยนะถ้าเป็นสถานการณ์ที่เป็นต่างประเทศเนี่ยตะวันออกกลางนะครับน่ากลัวที่สุดเพราะว่าสถานการณ์นั้นเนี่ย มันอาจจะไปทางไหนได้เลยนะครับตะวันออกกลางนั้นค่อนข้างจะกว้างใหญ่แล้วก็การ control เนี่ยยาก นะครับอย่าลืมว่าอเมริกาเนี่ยคุมที่ไหนก็ได้นะครับแต่คุณคุมตะวันออกกลางไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ตะวันออกกลางถือว่าถ้าเกิด run แล้วคือไม่หยุดเนี่ยมันจะมีผลกระทบในเชิงวงกว้างทีเดียวอาจจะน้องๆยูเครนรัสเซียได้เลยสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือเศรษฐกิจโลกมันใหญ่ไปนะจริงๆกระทบเศรษฐกิจโลกแต่ว่าขอ scope มานิดนึง ปัญหาอันหนึ่งก็คือคนมักจะไปคิดว่าราคาน้ำมันจะขึ้น แต่ผมบอกว่าราคาน้ำมันไม่ขึ้นหรอกเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปสนใจสผ.มากนักนะครับอันที่2สิ่งที่คุณจะต้องติดตามคือ ตะวันออกกลางอยู่ตรงกลางระหว่าง ประเทศไทยกับยุโรป คุณควรจะต้องไปดูว่า หุ้นตัวไหนที่มีการขายสินค้าจากไทยไปยุโรป บ้างอันนั้นแหละจะกระทบเพราะว่าต้นทุนการขนส่งจะสูงขึ้นหรือแม้กระทั่งคุณจะต้องส่งของไปช้าลงอันนี้กระทบครับมันนี่คือต้องไปดูว่า supply chain ก็คือใครของเราใครขายไปที่ยุโรปไปบ้างอันนี้ต้องไปกระทบอย่างเช่นอิเล็กทรอนิกส์อย่าง KCE กระทบไหม XO กระทบไหมอันนั้นต้องไปดูตรงนั้นอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับพวกการเดินเรือ นะครับต้นทุนในการขนส่งสินค้าจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้ค่าระวางเนี่ยขยับขึ้น หุ้นเดินเรือเนี่ยอาจจะดีแต่ว่าคนที่ ขนส่งสินค้าออกนอกประเทศเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ไทยไปยุโรปแล้วอาจจะไปไทยไปที่อื่นด้วยเนี่ยอาจจะสูงขึ้นด้วยหรือเปล่ามันเนี่ยจะกระทบภาคส่งออกครับโดยสรุปแล้วเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดกระทบมาไทยเนี่ยแล้วต้องระวังคือ1คือน้ำมันอย่าเพิ่งไปคิดว่าจะดีต่อสผ.นะครับ2เกี่ยวกระทบกับเรื่องของต้นทุนการขนส่งแล้วก็พวกส่งออกนะครับธุรกิจส่งออกเนี่ยจะถูกกระทบจากในมุมนี้ไล่ตั้งแต่สินค้าทั่วๆไปยันรถยนต์เลยนะครับจะถูกกระทบไปหมดเลยนะครับ